สวัสดีค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงวันนี้นำวิธีการสวมแหวนเสริมดวงให้เฮงให้ปังให้ชีวิตราบรื่นนะคะ มีโชคลาภกันมาฝากค่ะ เริ่มต้นกันที่สวมแหวนที่นิ้วหัวแม่มือไม่ว่านิ้วมือขวาหรือซ้าย ส่งเสริมด้านคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อกูล สวมแหวนที่นิ้วชี้ข้างขวา เพิ่มจุดสนใจเพิ่มความนิยมชมชอบ สวมแหวนที่นิ้วชี้ซ้าย เพิ่มความมั่งคั่งยั่งยืน สวมแหวนที่นิ้วกลาง นิ้วกลางข้างขวาส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา นิ้วกลางข้างซ้ายแคล้วคลาดปลอดภัย การสวมแหวนที่นิ้วนางข้างขวาส่งเสริมให้ความรักมั่นคงยั่งยืน ส่วนสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายส่งเสริมให้ครอบครัวมีความสุข มาถึงการสวมแหวนที่นิ้วก้อยข้างขวาเพื่อเสริมเสน่ห์ และการสวมแหวนนิ้วก้อยข้างซ้ายสมหวังในความรักค่ะ ตอนนี้คุณสวมแหวนนิ้วไหนกันอยู่คะ หลังจากชมคลิปนี้แล้ว หวังว่าทุกคนจะสำรวจนิ้วของตัวเองกันนะคะ ว่าเราควรจะสวมแหวนนิ้วไหนกันดี